มีประเด็นน่าสนใจ คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์เนี่ยท่านได้โพสต์เล่าเรื่องเป็นรายงานจาก บี บี ซี กรณีของเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษานักเรียน กระทั่งมีเด็กเสียชีวิต ยี่สิบ คน แล้วก็มีคุณครูเสียชีวิต สาม คน ในโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านผู้ชม โดยอาจารย์เจตเนี่ยสรุปมาให้ต้องขออนุญาตทาง บี บี ซี กับอาจารย์เจตนะ คือคนขับรถบัสสารภาพทุกข้อหา มีความผิดฐานประมาทเลินเล่อทำให้เกิดความสูญเสียเนื่องจากรู้ว่ารถมีปัญหาแต่ไม่หยุดรถ
คือได้ยินเสียงลูกสูบของรถดังแต่ไม่จอดดู
และ
ขับต่อจนรถเสียหลัก
เบื้องต้น
ตำรวจสันนิษฐานว่าเกิดจากอุปกรณ์ส่วนควบบกพร่องเกิดประกายไฟและเป็นสาเหตุของไฟไหม้
ท่านผู้ชมข้อที่หนึ่งรถบัสเก่า แชสซีใช้มานานตั้งแต่ปีห้าสี่ ซึ่งอาจารย์เจษฎาบอกมาตรฐานรถโดยทั่วไปรถโดยสารสาธารณะอ้างอิงจากรายงานเนี่ยควรจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ปีเท่านั้น รถที่ไฟไหม้จดทะเบียนเป็นรถโดยสารไม่ประจำทางยี่ห้อเดิมคืออีซูซุแต่ดัดแปลงมาเป็นเบนซ์โดยใช้เครื่องยนต์เบนซ์แปดสูบสองร้อยแปดสิบแรงม้า น้ำหนักรถ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย กิโลจำนวนที่นั่ง สี่สิบ ที่นั่งผู้โดยสาร จดทะเบียนครั้งแรก
สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหนึ่งสาม ค่ะ
ใช้งานมาแล้ว
ห้าสิบสี่ ปี
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณชวนก็บอกในสภาเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
น่าจะมีคุณชวนคนเดียวเนี่ย ที่เข้ามาก่อนที่จะรถคันนี้เกิดเนี่ยน้องไบร์ท
อืม
รถบัสโดยสารในไทย ไม่ได้ถูกกำหนดว่าต้องเป็นรถใหม่หรือรถสำเร็จรูปยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งแต่ผู้ประกอบการมักจะซื้อคัสซีหรือแชสซี
ของรถบรรทุกมาแล้วก็ซื้อเครื่องยนต์มาเพื่อมาจดประกอบค่ะ
และ รถที่มีการจดทะเบียนมานานถ้าไม่ได้ถูกดูแลซ่อมบำรุงก็จะมีความเสี่ยงอุบัติเหตุ ผลการศึกษาอายุการใช้งานรถบัสโดยสารที่เหมาะสมในประเทศไทย
อยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ปีเท่านั้น
แต่ก็มีช่องว่างอีก
ว่าเมื่อปลดระวางแล้วรถพวกนี้จะถูกนำไปจำหน่ายให้ผู้ประกอบการรถบัสรถทัวร์ที่ให้บริการเช่าเหมาคัน อย่างเช่นกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ
รถเช่านั่นเอง และยังไงต่อ
การดัดแปลงตัวรถที่มีการประกอบใหม่แล้วไปจดทะเบียนรถโดยสารในลักษณะนี้ ถือเป็นช่องว่างในการจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกก็คือไปทำสีและตัวถังใหม่ให้ผ่านการตรวจสอบของขนส่งทางบก โดยอาจจะไม่ได้ตรวจสอบตัวเลขถังตัวเลขคัสซี
อันนี้ต้องไปดูขั้นตอนเนี่ยเป็นยังไง ข้อต่อมาการติดตั้ง เอ็น จี วี สิบเอ็ด ถัง
แต่ยื่นขออนุญาตเพียง หก ถัง
อันนี้แทรกอาจารย์เจตกับ บี บี ซี คือ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ยังพูดไม่ค่อยตรงกันเลย
ว่าตกลงมันมีกี่ถังที่ไปขออนุญาตจดทะเบียนนะคะ
ไอ้สิบเอ็ดถังเนี่ยยืนยันแล้ว
ว่าเจอ สิบเอ็ด ถังแน่ๆที่อยู่บนรถคันนี้แต่ตอนไปขออนุญาตตกลงมันกี่ถัง
อ่าบ้างก็บอกหก
ค่ะ
บ้างก็บอกห้า
ค่ะ
เออท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเนี่ย เอ็น จี วี สิบเอ็ด ถังแต่ยื่นขอเพียงหกถัง รถบัสคันนี้
มีการติดตั้งถังก๊าซเกินกว่าจำนวนที่ขออนุญาต ก็คือพบว่ามีถังก๊าซ สิบเอ็ด ถัง จากที่มีการขออนุญาตเอาไว้แค่ หก ถัง
ถังก๊าซถูกติดตั้งไว้หลายจุด
แล้ว รวมอย่างน้อย สิบ ถัง ตั้งแต่บริเวณล้อหน้า คือด้านหน้าเนี่ยทั้งด้านซ้ายด้านขวา
ข้างละสองถัง
แล้วก็ล้อด้านหลังทั้งซ้ายทั้งขวาข้างละถัง
และ
ตอนกลางของรถด้านล่างมีอีก สี่ ถัง
นี่คืออย่างน้อยอย่างที่ว่านี้ใช่ไหม เออรอบคันเลยน้อง
ใช่ค่ะ
ตอนยื่นจดทะเบียนรถบัสต่อหน่วยงานขนส่งไม่ได้จดทะเบียนว่ารถติดตั้งแก๊ส เอ็น จี วี
แต่ตอนที่ยื่นทำประกันน่ะระบุข้อมูลว่าติดตั้งก๊าซ เอ็น จี วี
ระเบียบการตรวจสอบรถโดยสารสาธารณะไม่เหมือนกับรถส่วนบุคคลนะ
อ่าของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะต้องตรวจปีละสองครั้งค่ะ ส่วนรถที่ใช้ เอ็น จี วี หรือ แอล พี จี เนี่ยต้องมีการตรวจสภาพถังตามรอบของมัน
อายุถังสภาพถัง ประตูทางออกฉุกเฉินเปิดไม่ได้ระบบอุปกรณ์ฉุกเฉินบนตัวรถไม่มีอันนี้ก็เป็นการประมวลที่น่าสนใจมากๆ
คือร่างของผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บริเวณด้านหลังรถใกล้ๆกับประตูทางออกฉุกเฉิน ซึ่งไม่ได้มีการเปิดขณะเกิดเหตุ
ก็คือทางออกฉุกเฉิน ด้านขวาตอนหลังใช่ไหม
ใช่ฝั่งเดียวกับฝั่งคนขับอะค่ะ
ที่คนขับพยายามจะไปทำอะไร
อืม
แล้วไม่สำเร็จใช่ไหม
คนขับเนี่ยถ้าดูจากคลิปก็คือลงจากรถเดินวนมาที่ประตูฉุกเฉินแล้วพยายามเปิดแต่ไม่สำเร็จ
ครูกับนักเรียนหนีลงทางประตูหน้า
แล้วก็
ถ้าประตูหลังเปิด
น่าจะรอดเยอะกว่านี้
ไม่พบว่ามีค้อนทุบกระจกอยู่ในรถบัสแต่อย่างใด ไม่มี ในการตรวจสอบพบว่าประตูฉุกเฉินอยู่ในสภาพปกติ
หรือทำงานอย่างถูกต้องหรือไม่เนี่ยแต่ทีนี้ชิ้นส่วนมันถูกไฟไหม้ไปแล้วอะค่ะก็อาจจะยากในการจะพิสูจน์
และ รถโดยสารในกรณีฉุกเฉิน
ระบบลมของประตูรถโดยสารมีปัญหาเนี่ยมันจะมีตัวปลดล็อกวาล์วจากด้านในเพื่อที่จะดันประตูออก
อ้าวนี่ท่านผู้ชม อันนี้ถ้าฟังจากคนขับผมแทรกนะแทรกนะของอาจารย์เจตที่สรุปมา คนขับบอกว่าต้องขึ้นไปเพื่อจะไปเปิดจากข้างในเท่านั้น
ใช่เขาบอกอย่างนั้นน่ะค่ะ
ไอ้ประตูฉุกเฉินน่ะ เปิดจากด้านนอกไม่ได้ถูกไหม
เขาพูดอย่างนั้น
และเขาขึ้นไปไม่ได้
ใช่
เพราะไฟมันแรงมากประตูกลางเปิดขึ้นไม่ได้เขาต้องการจะขึ้นไปเพื่อจะไปเปิดประตูฉุกเฉินข้างหลังจากข้างใน
ค่ะ
เขาบอกว่ามันเปิดข้างนอกไม่ได้ รายงานตรงนี้มันน่าสนใจเนี่ยน้องไบร์ท กรณีฉุกเฉินระบบลมของประตูรถโดยสารมีปัญหาจะมีปัวปลดล็อกวาล์วจากด้านในเพื่อดันประตูออก ก็แปลว่าเปิดจากข้างนอกไม่ได้ รถโดยสารทั่วไปที่มีกระจกหลายบาน ต้องมีหนึ่งในสามที่เป็นกระจกนิรภัยที่สามารถทุบแล้ว กระจกแตกละเอียดเป็นเม็ดซึ่งคนสามารถหนีออกมาได้ กระจกทั่วไปเป็นกระจกสองชั้นใช้ค้อนทุบอย่างเดียวมันจะไม่แตก อ่ะแล้วก็แทรกเท่านี้หนึ่งว่ากันต่ออีก ต้องมีกระจกนิรภัยประเภท temper
กว้างไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ เซน สูงไม่น้อยกว่า ห้าสิบ เซน
ติดตั้ง
ด้านขวาตัวรถค่อนไปทางด้านหน้าอย่างน้อยหนึ่งบาน
และ
ด้านซ้ายของตัวรถหนึ่งบาน
พร้อมข้อความ
ทางออกฉุกเฉิน แล้วก็ต้องมีตัวหนังสือเป็นสีแดงเนี่ยนะคะ
และ
สัญลักษณ์วิธีการทุบกระจก โดยตรงนั้นน่าจะห้ามติดฟิล์มกรองแสง
และ
ต้องมีค้อนทุบกระจกอย่างน้อยสองอัน ติดตั้งอย่างปลอดภัยที่ด้านซ้ายด้านขวาของตัวรถ
ใกล้
ใกล้ๆกับบานกระจกนิรภัยประเภท temper
ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่ประมวลมาคือคนขับรถ
พยายามจะเปิดประตูฉุกเฉินจากด้านนอกแต่เปิดไม่ได้
ประตูฉุกเฉิน
ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งประตู กว้างไม่น้อยกว่า สี่สิบ เซนติเมตร และสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และจะอยู่ด้านขวาของห้องโดยสารบริเวณตอนกลางหรือค่อนมาทางท้ายรถ
อันนี้ ถ้าดูแล้วก็คือค่อยมาทางท้ายรถหมายถึงคันเกิดเหตุ
ใช่ค่ะ
และยังไงต่อ
ประตูฉุกเฉินต้องเปิดออกได้ทั้งจากภายในและภายนอก
โดยไม่ต้องใช้กุญแจเนี่ยอันนี้มีปัญหาแล้วเพราะคันนี้ถ้าฟังจากคนขับเปิดจากข้างนอกไม่ได้
โดย เปิดไม่ออกค่ะ
อ่าแต่ประตูฉุกเฉินตามมาตรฐานเนี่ย
จะต้องเปิดได้ทั้งจากภายในและภายนอกโดยไม่ต้องใช้กุญแจหรือเครื่องมืออะไรค่ะ
มีข้อความประตูฉุกเฉินพร้อมอธิบายรวมถึงป้ายไฟบนพื้นสีขาวเขา exit สีแดง การใช้งานประตูฉุกเฉินบางรุ่น
เหมือนคันโยก
บางรุ่น
ต้องใช้มือบิดหรือผลักออก
หรือบางรุ่น
อาจจะเป็นคันโยกที่มีระบบล็อกอยู่ก็ต้องปลดล็อกก่อนที่จะผลักออกมาได้
ถังดับเพลิงซึ่งคนขับรถในเหตุการณ์ให้การว่ามีบนรถแต่ขึ้นไปไม่ได้
ต้อง แล้วค่ะใช่เพราะไฟมันไหม้อยู่ถังดับเพลิงเนี่ยต้องมีอย่างน้อยสองถังนะคะขนาดบรรจุไม่น้อยกว่าสี่กิโลติดตั้งเอาไว้ที่ด้านหน้าหนึ่งเครื่องด้านหลังหนึ่งเครื่อง
อ่า และประเด็นต่อมาคือไฟที่มันแรงแล้วก็เร็วเนี่ย
ช่วงแรกไฟลุกไหม้ที่ด้านหน้ารถเสร็จแล้วก็ลุกไหม้ที่ตัวห้องโดยสารอย่างรวดเร็ว
อืม
ผู้เชี่ยวชาญบางคนมองว่าต้นทางเนี่ยน่าจะไม่ได้มาจากถังก๊าซเพราะส่วนใหญ่จะมีการระเบิดแต่ทีเนี้ยเมื่อยางรถเกิดระเบิดช่วงล่างไปครูดกับถนนอาจจะทำให้เกิดประกายไฟพอประกายไฟไปโดนเข้ากับถังน้ำมันก็มีโอกาสที่ถังน้ำมันจะฉีกขาดและกลายเป็นต้นเพลิง
และเมื่อไฟติดขึ้น
วัสดุในห้องโดยสาร ยิ่งทำให้ไฟเนี่ยลุกลามเร็วขึ้นเบาะที่นั่งกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีติดไฟและลามไปเร็วมากมันจะไหม้เร็วมากในไม่กี่นาที
และ
แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนก็บอกว่าอาจจะมีการรั่วไหลของถังก๊าซ ซี เอ็น จี ค่ะ
อืม
เลยทำให้มีก๊าซเนี่ยสะสมแล้วพอเกิดประกายไฟขึ้นอาจจะจากยางแตกหรืออาจจะเครื่องยนต์มีปัญหาเนี่ยไฟมันก็ลามเร็ว
อืม
ทีนี้เขาบอกมีข้อเสนอว่าประเทศไทยควรกำหนดให้ติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติบนรถโดยสารอย่างเช่นที่ในยุโรปเขาบังคับใช้มาตรฐาน
อืม
ยู เอ็น อี ซี อี อาร์ เนี่ยค่ะ หนึ่งศูนย์เจ็ด คือจะมีเซ็นเซอร์ ถ้าเกิดประกายไฟปุ๊บ มันจะทำงานอัตโนมัติช่วยดับไฟได้อย่างรวดเร็ว เน้นในจุดที่เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นต้นเพลิง คือถ้ามีจะช่วยบรรเทาความรุนแรงได้
อ่ะ เมื่อวานนี้นำเสนอไปที่สำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานข้อมูลที่บอกว่าประเทศไทย ความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยอยู่ในอัตราที่ย่ำแย่ที่สุดประเทศหนึ่งในโลกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เมื่อวานนำเสนอไปอ่ะ
ก็มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยติดอันดับโลกนะคะ
เออผมก็เลยนึกถึงเมื่อวานนี้ อ่าคณะก้าวหน้าคุณพรรณิกาวานิชเนี่ยน้อง
คุณช่อโพสต์
คุณช่อ อ่า
โพสต์ชมรัฐบาล
ชมรัฐบาลจะบอกประสบการณ์เรื่องญี่ปุ่น
ใช่ บอกช่อเคยใช้บริการรถบัสเอกชนญี่ปุ่น คนขับเนี่ยเขามีมาตรฐานเข้มงวดมาก ต้องตรวจเช็คสุขภาพว่าสมรรถนะร่างกายพร้อมทำงาน
อืม
ห้ามขับออกนอกเส้นทางตามที่แจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าเด็ดขาด
อืม
แล้วก็มีกฎระเบียบดูแลด้านความปลอดภัยระหว่างเดินทางต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดกว่าคนขับรถทั่วไปหลายเท่า
เพราะรถสาธารณะไง
คือกฎระเบียบในญี่ปุ่นถามว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยไหม ไม่ใช่นะคะ คุณช่อบอกมันเพิ่งจะเกิดหลังจากของเขามีโศกนาฏกรรมรถบัสเหมือนกัน
อืม
มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ตอนปี สองพันสิบสอง กับ สองพันสิบหก แล้วก็ยังมีอีกหลายครั้ง แล้วทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุขนาดใหญ่เนี่ยของเขาเขารีวิวกฎหมายก็คือเอากฎหมายมาทบทวนดู
อืม
แล้วก็เพิ่มมาตรการความปลอดภัยของรถโดยสารเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ
อ่าญี่ปุ่นเนี่ยเอาเฉพาะคนขับนะน้อง ถ้าครบเวลาการทำงานนะแปดชั่วโมง ขับไม่ได้แล้ว ญี่ปุ่น หมายถึงคนขับเขาเนี่ยเขามีเวลาการทำงานกะรอบของเขาอ่ะ อาถึงเวลา ใครที่ไปทัวร์ไปขึ้นรถญี่ปุ่นจะรู้เลย เออให้ออกนอกเส้นทางหรือจะไปไหนมาไหนเกินเวลา no รถจอดตรงนั้นอ่ะ
อืม
ของบ้านเรา ไอ ใช่ไหม
ใช่
อ่ะถ้าฟังอย่างนี้ก็คือเขามีประสบการณ์
เขาเคยเกิดโศกนาฏกรรมเหมือนกันค่ะ แบบที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากๆ
อืม
แบบของบ้านเราเนี่ย แต่เขาถอดบทเรียนแล้วเขานำไปสู่การปฏิบัติจริง
อ่า
จริงแบบจริงๆอ่ะ
แล้วคราวนี้เมื่อวานฟังคุณสุริยะห้าข้อนะ หกสิบวันใช่ไหม ยกระดับเลย
หกสิบวัน
อันนี้ด้วยความเคารพ คาดหวัง แล้วคาดหมายจริงๆอ่ะทำให้สำเร็จจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลย จริงๆคุณสุริยะ รัฐบาลเอาพูดถึงคุณช่อเมื่อวานนี้ชมรัฐบาลนะจะบอกให้
ชมรัฐบาลค่ะ คุณช่อบอกว่าต้องชื่นชมรัฐบาลที่บริหารจัดการสถานการณ์ได้ดีมาก โดยเฉพาะการที่มีนักจิตวิทยาเข้าไปดูแลผู้รอดชีวิตและครอบครัว
อืม
ในเย็นวันเกิดเหตุเลย คือสถานการณ์แบบนี้เนี่ย คุณช่อบอกคนรอดชีวิตกับครอบครัว มีความบาดเจ็บทางจิตใจมาก
อืม
ต้องดูแลกันทันที แล้วก็ต้องดูแลต่อเนื่องในระยะยาวอีกหลายเดือน
อืม
สเต็ปต่อไปก็หวังว่ารัฐบาลจะใช้โอกาสนี้ สังคายนากฎระเบียบเกี่ยวกับการออกใบอนุญาตรถโดยสารตรวจสภาพรถรวมถึงวางมาตรฐานความปลอดภัยใหม่ทั้งหมด
อืม อืม
หนึ่งในประเด็นที่ต้องเข้มงวดก็คือคนขับรถ
ท่านผู้ชม อ่ะประเด็นนี้หนึ่งคนขับสองสภาพรถ
ค่ะ
สภาพรถดูจะเป็นข้อหนึ่งสิ
ใช่ใบว่าเพราะถังแก๊สเนี่ยมีไปได้ยังไง สิบเอ็ด ถัง
อ่าอ่าฟังคุณอนุทินเมื่อวาน คล้ายๆกับว่าแกก็ไปดูนะ เฮ้ย มันติดถังกันรอบรถขนาดนี้
อืม
อาจจะติดอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ ก็เพราะเวลาเติมแก๊สทีวิ่งได้ยาวๆ
ใช่ไม่ต้องเติมบ่อย แล้วก็ยิ่งมีแก๊สเยอะมันก็ยิ่งประหยัดเยอะไงคะใช่ป่ะ
อ้าวหรืออย่างไร
ค่ะ
เนี่ยฟังคุณอนุทินชาญวีรกูลเอ๊ะตะกี้ถึงไหน ถึงไหน เออตะกี้กลับมา อ่าผู้ประกอบการนี่สำคัญมาก ผู้ประกอบการ คือขณะนี้เนี่ยคนขับก็คนขับ แต่ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ก่อนหน้านี้เลยตอนแรกๆหลังเหตุการณ์ว่าคนขับล็อกรถแล้วหนี
อ่าตอนแรกบอก
อันนั้นมันจะสุดขั้วไป
ค่ะ สรุปแล้วก็คือมีคลิปก็เห็นว่าคนขับเนี่ยลงมาพยายามจะเปิดประตูรถ
อ่า
แล้วก็พยายามเอาถังดับเพลิงจะไปฉีดแต่มันทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาก็อ้างว่าเขาตกใจเขากลัวโดนรุมประชาทัณฑ์
แต่ศาลเมื่อวานนี้เบื้องต้นบอกไม่อยู่ช่วยถึงที่สุดไง
ใช่ ก็เลยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
อ่าเมื่อวานนี้มีคุณชาดาบอกอ่าหลังจากเหตุการณ์นี้ก็เข้าใจ ก็ไม่อยากจะไปวิพากษ์วิจารณ์ ให้กฎหมายไปว่ากับเรื่องคนขับเนี่ยน้องไบรท์ ฟังจากคุณชาดาไทยเศรษฐ์เมื่อวานนะ ใช่ไหม มีไหม
อารมณ์แรกผมก็โกรธนะครับโกรธมากด้วยนะครับผมแต่ก็เวลาที่เขาเห็นว่าเขามาช่วยดับไฟว่าแล้วเขาก็คือเขาเขาอาจว่าอยู่อาจจะโดนรุมประชาทัณฑ์อะไรคือคือมันต้องมองมุมเขาบ้างนะผมก็ว่ามันก็เขาก็คงไม่อยากให้เกิดนะพูดกันตรงๆอ่ะเรา มันมันเป็นเรื่องที่บางครั้งสัญชาตญาณมนุษย์นะมันก็มีสัญชาตญาณดีสัญชาตญาณเลวนะครับในความเห็นผมเนี่ยมันไม่เป็นเรื่องที่จะ โทษใครนะครับไม่เป็นเรื่องที่จะไปประนามหรือซ้ำเติมใครทั้งนั้นมันเป็นเรื่องที่ว่าต้องดูแลเด็กพวกนี้นะครับแล้วก็ดูแลผู้ที่เสียชีวิตนะครับแต่ผมเรียนด้วยความเคารพว่าปัญหาเราไม่เคยมีเอาเอาเหตุร้ายๆมาเป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ แล้วก็เราจะไปโทษแต่คนผิดคนผิดคนผิดนะครับผมมันก็ไม่ไม่ได้นะครับแต่ถ้าบอกว่าจะไม่ให้ทัศนศึกษาเลยผมไม่เห็นด้วย ผมผมว่าคนนั้นแคบไปหน่อย แคบไปหน่อย
ทัศนศึกษาไม่ผิด
มันไม่ผิดหรอกครับมันมันเป็นการเสริมความรู้นะครับเป็นการที่เพราะนั้นมันเป็นเรื่องที่เด็กๆทุกคนต้องการนะครับคือไปถามเด็กๆคนจนหรือเด็กๆดูนะครับมันมันเป็นความโอ้โหสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิตผมก็อยากไปกับทัศนศึกษาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะครับผมว่า ตรงนี้ต้องต้อง ต้องมองให้ละเอียดหน่อยครับผม
นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านศึกษาเดี๋ยวติดค้างไว้ตรงนี้ เเจ้าของรถ
อืม
จริงๆขณะนี้เนี่ยเจ้าของรถเป็นประเด็นสำคัญเลย ถ้าถามผมนะ
ค่ะ
ไอ้ที่ ขั้นตอนกระบวนการดัดแปลงสภาพรวมถึงเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการติดตั้งถังแก๊ส ขอไม่ครบตามจำนวนที่มีแล้วมันเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัยหรืออันตรายอย่างชัดเจน ก็คือถังแก๊ส ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เจ้าของรถ ตอนนี้ พูดกันตรงๆ ถ้าสังคมจะกดดันสักหน่อยเจ้าของรถ ใช่ไหม หรือยังไง
อืม
อ่า เมื่อวานนี้ก็มีแต่ มีเจ้าตัวไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปให้
ไปโรงพักคูคตอ่ะ
สาม ชั่วโมงกว่าให้ปากคำ
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น ไอ้รถเนี่ยมันจะเป็นปัญหาทั้งหนึ่งถังแก๊ส สองสภาพรถ ประตูฉุกเฉิน การใช้คนขับต้องฝึกอบรม ต้องมีมาตรฐานโดยเฉพาะการเอามารับจริงๆอุบัติเหตุที่เกิดลักษณะแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่แต่อย่างที่ว่า กรณีของรถโดยสารเนี่ย นักเรียนหรือเด็กมันต้องเข้มข้นขั้นสูงสุด เหมือนรถโรงเรียนอ่ะ
อืม
มันต้องมีมาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุดไง
ค่ะ
ยิ่งกว่าเพราะอะไร เพราะเด็ก เขาช่วยตัวเองไม่ได้
อืม
หรือช่วยตัวเองยาก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันถึงเป็นที่มาอย่างที่ว่าว่า รถส่วนบุคคลนี่ระดับหนึ่ง รถโดยสารสาธารณะระดับหนึ่ง รถโดยสารสาธารณะคืออย่างรถสาธารณะอย่างแท็กซี่นี่ก็คือรับคนอื่น รถที่ใหญ่ขึ้นมารถเมล์รถโดยสารประจำทาง รถโดยสารไม่ประจำทาง และถ้าขีดขั้นสูงสุดคือรถนักเรียน
อืม
หรือ รับส่งนักเรียน
ค่ะ
และเอารถ แบบนี้ รับจ้างมาทัศนศึกษาเนี่ย
อืม อืม ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการเป็นรถนักเรียน ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
อ่าเรารู้ใช่ไหมรถนักเรียนเนี่ยต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยขั้นสูงสุดเลย
ค่ะ
เท่าที่จะมีได้ผมเข้าใจ ในสภาพความเป็นจริงของรถนักเรียน แต่ถึงกระนั้น รถตู้เนี่ยกี่คน
อืม
รถบัสได้กี่คน
อืม
ยิ่งบรรทุกผู้คนเยอะมาตรฐานต้องยิ่งสูงมาก
ค่ะ
เรื่องความปลอดภัย อย่างที่ว่าเนี่ย นอกเหนือจากนั้นข้อสังเกตหลายข้อที่น่าสนใจก็คือว่าก่อนจะ ออกบริการ จะต้องตรวจเช็คสภาพ เฉพาะหน้า รัฐมนตรีศึกษาเพิ่มพูนชิดชอบบอกขนส่งต้องมาตรวจ ก่อนรถจะออก
ใช่ก่อนจะออกเดินทางทุกครั้ง
ถูกไหมถ้าเป็นกรณีครูหรือนักเรียน
ค่ะ
อ่าข้อต่อมา อ่า ฝึกซ้อม ถ้าจะทัศนศึกษากันต่อเนี่ยมันฝึกซ้อมนอกจากเรื่องกรณีอัคคีภัย
อืม
อ่ามันต้องฝึกซ้อมกรณีขึ้นรถสาธารณะแบบนี้ แล้วเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยต้องทำอะไร ขั้นตอนกระบวนการ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคงจะยังไม่เคยมีเลย หรือมี
อย่างเวลาเราขึ้นสายการบินเขาจะต้องมีวิดีโอให้เราดูเลยใช่ไหมคะอา
ใช่ อาจจะดูบ้างไม่ดูบ้างต่อไปนี้จะดูกันเถอะ
ค่ะ
เราอาจจะคิดกรณีสายการบินแต่รถบัส ถ้ามองในมุมสายการบินเนี่ยมันอยู่บนที่สูงต้องมีมาตรการถูกไหม แต่โอกาสที่จะเกิดอะไรกับเครื่องบินมันน้อยมากถ้าเทียบกับรถบัส
ใช่
เรียกว่าสถิติโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยความน่าจะเป็นของรถบัสมันโคตรสูงเลย เพราะฉะนั้น มันต้องมีความเข้มข้นของการเตรียมพร้อมใช่ไหม
อืม
รถสาธารณะ
ค่ะ
อย่างที่บอกอ่ะ เออนี่อย่าว่าแต่การแนะนำเลยสภาพประตูฉุกเฉินต่างๆเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานไหม
อืม ใช่ อันนี้เดี๋ยวต้องรอ ใช่ไหมคะ เพราะคนขับบอกเปิดไม่ได้
อ่า
จากข้างนอก
อ่า
ขึ้นไปเปิดข้างใน
อืม
แล้วขึ้นไม่ได้
อืม เนี่ย ข้อต่อมาอีกยังไงนะ ยังไงนะ อ่าเจ้าของรถ
ค่ะ
ถูกไหม
เพราะว่าเอาจริงๆคนขับก็จะไม่ได้เป็นคนเอารถไปติดถังแก๊สถูกไหมคะ
เออ
ว่าฉันอยากจะติด สิบเอ็ด ถังอย่างเงี้ย คงจะไม่ใช่คนขับที่เป็นผู้ดำเนินการ
เออ เออ นั่นไง
ใช่ไหมคะ
แล้วยังไงต่อ เออท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไงแล้วผมจะได้ไปต่อแล้ว เพราะฉะนั้น ยกเลิกทัศนศึกษาจริงๆเมื่อวานนี้ก็บอกไปแล้ว มันไม่ใช่คำตอบอยู่แล้ว เพียงแต่อาจจะมีติ่งอยู่นิดนึง อนุบาลเนี่ย
อืม
คือพี่ส่วนตัวนะ อนุบาลเล็กไป
สำหรับไบร์ทว่าประถมต้นก็เล็กไปค่ะ ถ้าถ้าสำหรับการเดินทางออกมาไกลหน่อยนะคะ
เออ
ยกเว้นใกล้ๆโรงเรียนเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เออ ประถมหนึ่งสองสามสี่
อืม หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไบร์ทว่าเล็กไป สำหรับการเดินทางไกล
ฮะ อันนี้มันก็มีความก้ำกึ่ง
ค่ะ
ในแง่ว่าถ้าในจังหวัดน่าจะโอเคไหม
ใช่ ถ้าอยู่ในจังหวัดใกล้ๆอ่ะ
อ่าคำถามว่าเด็กเขาตื่นเต้นไหม
เด็กตื่นเต้น คุณผู้ชมจำน้องคนหนึ่งได้ไหมคะ ที่ตื่นมาตีสี่แล้วเดินออกมาจากบ้าน
ไม่หมายถึงในจังหวัด
ในจังหวัด มันจะรู้สึกตื่นเต้นไหมอย่างเงี้ยเหรอคะ ก็เอาไว้เดี๋ยวน้องโตขึ้นน้องก็จะได้ไปที่มันไกลขึ้น
อ่าโอเค รอให้โตขึ้น
ค่ะ
อันนี้เป็นความคิดความเห็นแหละแต่ท่านผู้ชมฮะ อ่ะจริงๆเมื่อวานนี้ก็บอกไปแล้ว นึกย้อนเป็นสมัยตัวเองไง
ไปทัศนศึกษาตอนอยู่ปประถม
อ่าผมก็มีความตื่นเต้นนะ
ใช่ไปตอนป
คือข้อสำคัญก็คือมันได้ไปที่ที่เราจะไปเปิดหูเปิดตาตอนนั้นใช้คำว่าแล้วมันไปกับเพื่อน
มันเหมือน เราไม่ต้องเรียนหนังสือในวันนั้นน่ะเหมือนไปเที่ยวเล่นน่ะ
อ้าว
<laughs>
เขาให้ไปเปิดโลกความรู้
ใช่แล้วไปกับเพื่อน
อันที่สำคัญคือไปกับเพื่อน
ใช่ ตอนนั้นตอนเด็กๆประถมก็จะไปพวกอะไรเมืองโบราณอะไรเงี้ยไปไกลๆใช่ไหมพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ย
อืม อืมเออ
แค่นี้ก็สนุกแล้วอะค่ะ ใช่ไหม
เออ
ท้องฟ้าจำลองอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยกรณีน้องก็คือจะเข้ามาดูที่กรุงเทพถูกไหมคะ
เออเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ่ามันจะกลับมาสู่บทสุดท้าย ถ้าเราถ้าปลอดภัย ยังไงก็ได้ถูกไหม
ใช่
คำตอบก็คือถ้าปลอดภัย
ไปไหนก็ได้
ต่อให้เกิดอุบัติเหตุ มันก็ไม่ร้ายแรง
ค่ะ
ตั้งแต่คนขับและขับให้ดีตามเกณฑ์ที่กำหนด มันเกิดอุบัติเหตุได้มันเกิดได้ไหมมันเกิดได้รถบนถนนนี่
อืม
แต่มันก็จะไม่ร้ายแรง
ค่ะ
ถ้าไม่บูบไม่หลับในไม่ประมาทไม่ซัดยาบ้าอะไรเงี้ย
อืมใช่
ใช่ไหม และถ้ามันเกิดขึ้น มันก็จะไม่ร้ายแรงแบบชนิดที่ไฟลุกแบบนี้นี่ผมตัดสินใจบอกทีมงาน ไอ้ภาพไฟลุกไม่เอาแล้ว คือ อ่ะจริงๆอันนี้ไม่พูดไม่เผยแพร่ภาพนะ มันเหมือนไฟฟู่อ่ะ
ไบร์ทว่ามันไปตาม
คือมันไม่ใช่เปลวไฟที่ลุกเฉยๆอ่ะ
มันไปตามแก๊ส
มันเหมือนไฟที่พ่นน่ะ
มันไปตาม
เรานึกถึงความร้อนอ่ะ
เขาบอกร้อนมาก
ไอ้ที่บอกว่าจริงๆมันรู้สึกมากๆก็คือนึกดูว่าถ้าเราอยู่ในนั้นไง
ๆ ขนาดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอะค่ะ บอกว่าถ้าเป็นตัวเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอยู่ในรถนี้เองยังไงก็ตาย
ไม่รอด
ถ้าไฟมันมาขนาดนี้มันร้อน
อืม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 อ่ะ
มากๆ มันเป็นไฟจากแก๊สอะค่ะ
เออเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกย้อนกลับมาก็คือประเด็นเรื่องอะไรนะ รถ เจ้าของรถ
ค่ะ
อาถึงขนาดนี้อาเจ้าหน้าที่ดำเนินการหรือยัง เข้าใจได้อ่าคนทำมาหากิน อ่ายากลำบากอยู่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ มาตรฐานความปลอดภัยมันไม่มีการยกเว้น
อืม
ท่านผู้ชม อ่านนึกถึงข้อกฎหมายอยู่ข้อหนึ่ง ไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายหรอก ถามว่าตั้งใจไหม ไม่มีใครตั้งใจหรอกน้อง แต่มันมีอันหนึ่งที่เคยฟ้องไปหลายคดีก่อนหน้า เล็งเห็นผลน่ะ
เจตนาเล็งเห็นผลน่ะเหรอคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าการที่คุณติด
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันตาย
แล้วคุณก็ยังติดถังแบบนี้
แล้วยังทำแบบนี้ที่ไม่ได้มาตรฐาน
อืม
เจตนาเล็งเห็นผลได้ไหม
อืม
คือรู้ว่าถ้ามันเกิด ตายแน่ๆ
อืม อืม แต่คุณยังทำ
อ้าว
ใช่ อืม
สถานีต่อไป เจ้าของรถ